สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสุขภาพทางการเงินของบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการ Healthcare กันนะคะ นั่นก็คือ UnitedHealth Group หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า UNH เรามีข้อมูลงบการเงินล่าสุดเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างไตรมาส สอง กับไตรมาส สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในมือ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาถอดรหัสกันค่ะว่า ตัวเลขพวกนี้เนี่ยกำลังจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง
ครับ ซึ่งพอผมเปิดดูข้อมูลชุดนี้นะครับ โอ้โห เจอเรื่องที่น่าสนใจทันทีเลย มันเป็นสถานการณ์ที่ดู แบบขัดแย้งกันเองอย่างชัดเจนมาก ก็คือ รายได้โต แต่กำไรกลับหด นี่คือปริศนาหลักเลยครับ ที่เราจะมาไขกันในวันนี้
น่าสนใจมากค่ะ ฟังดูมีปมนะคะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือถ้าดูเผินๆจากบรรทัดบนสุดของงบกำไรขาดทุนนะคะ รายได้รวมหรือ total revenue เนี่ย เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก พันล้านดอลลาร์ เป็น หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ดูเหมือนเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ เหมือนบริษัทกำลังโต ขายดีมากๆ
ใช่ครับ ถ้าเราอ่านแค่พาดหัวข่าวก็คงจะเป็นแบบนั้นเลย แต่เรื่องราวมันมันพลิกผันเมื่อเราเลื่อนสายตาลงมาดูบรรทัดสุดท้ายนั่นก็คือกำไรสุทธิหรือ net income มันไม่ได้โตตามรายได้เลยครับ กลับกันมันดิ่งลงอย่างน่าตกใจจาก สามจุดสี่ พันล้านดอลลาร์เหลือแค่ สองจุดสาม พันล้านเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะคะ นั่นมันนั่นมันหมายความว่ากำไรหายไปพันกว่าล้านดอลลาร์เลยนะ ในไตรมาสเดียว ทั้งนั้นที่ขายของได้มากขึ้นเนี่ยนะคะ ปกติเวลาเจอเคสแบบนี้ ดิฉันจะเดาก่อนเลยว่าสงสัยบริษัทต้องไปซื้อกิจการใหญ่ ๆ หรือมีการลงทุนอะไรพิเศษที่บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก้อนโตในไตรมาสนี้แน่ๆใช่ไหมคะ
เป็นการคาดเดาที่สมเหตุสมผลมากครับ แล้วก็บ่อยครั้งมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่น่าเสียดายที่เอ่อคราวนี้ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายพิเศษก้อนใหญ่ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ในในธุรกิจหลักของเขาเลย ซึ่งแบบนี้น่ากังวลกว่าเยอะครับ มันเหมือนกับอาการป่วยเรื้อรังไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ
อ้าว อย่างนั้นเหรอคะ แล้ว แล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงล่ะคะ
ตัวการซ่อนอยู่ในฝั่งรายจ่ายครับ ที่มันโตเร็วกว่ารายได้ที่หามาได้ มีผู้ร้ายอยู่ สอง ตัวหลักๆ เลยที่เห็นชัดมาก หนึ่ง คือ ค่าใช้จ่ายสินไหมทดแทนหรือ losses benefits ตัวนี้เพิ่มจาก เจ็ดสิบแปดจุดห้า พันล้านไปเกือบ แปดสิบ พันล้านสำหรับธุรกิจประกันสุขภาพนะครับ นี่แปลตรงๆได้เลยว่า ค่ารักษาพยาบาลและการเคลมประกันพุ่งสูงขึ้นมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นั่นคือต้นทุนหลักของธุรกิจเขาเลย
ถูกต้องครับ แต่ตัวร้ายอีกตัวที่น่าจับตาไม่แพ้กัน คือ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ เอส จี แอนด์ เอ ตัวนี้พุ่งขึ้นแรงมากจาก สิบสามจุดเจ็ด พันล้าน เป็น สิบห้าจุดสอง พันล้าน ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ เอส จี แอนด์ เอ ก็คือเออต้นทุนในการขับเคลื่อนองค์กรทั้งหมดที่ไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลโดยตรง ลองนึกภาพค่าการตลาด เงินเดือนผู้บริหาร ค่าเช่าตึกราคา พูดง่ายๆ คือค่าใช้จ่ายเพื่อให้บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งนี้ดำเนินต่อไปได้ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนเครื่องจักรนี้จะกินน้ำมันดุขึ้นเยอะเลยครับ
โห พอเห็นภาพเลยค่ะ มันคือกับดักที่เรียกว่า Margin Compression หรืออัตรากำไรถูกบีบอัดชัดๆ เลย เหมือนเราเปิดร้านกาแฟที่ขายดีเป็นประวัติการณ์ลูกค้าต่อคิวยาวออกไปนอกร้าน แต่ปรากฏว่าราคาเมล็ดกาแฟกับค่านมมันพุ่งขึ้นไป สาม เท่าตัว สุดท้ายสิ้นวันแม้จะขายได้เยอะขึ้น แต่กลับมีเงินในลิ้นชักน้อยลง UNH ในไตรมาสนี้ก็เหมือนกำลังเจอกับปัญหาร้านกาแฟที่ว่านี่แหละค่ะ แต่ในสเกลระดับแสนล้านดอลลาร์
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ชัดเจนมาก ใช่เลยครับกำไรจากการดำเนินงานหรือ operating income เนี่ยลดลงฮวบฮาบเลย ซึ่งมันสะท้อนว่าประสิทธิภาพในการทำกำไรของไตรมาสนี้แย่ลงจริง ๆ บทสรุปจากงบกำไรขาดทุนก็เลยเป็นภาพที่เอ่อน่าเป็นห่วง และเป็นสัญญาณลบในระยะสั้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ
ภาพจากงบกำไรขาดทุนนี้ดูน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ แต่ดิฉันก็เคยเรียนรู้มาว่า บางทีตัวเลขกำไรทางบัญชีมันก็ไม่เหมือนกับเงินสดจริง ๆ ที่อยู่ในธนาคารเสมอไป เลยอยากรู้มากเลยค่ะว่า งบกระแสเงินสด จะเล่าเรื่องที่เศร้าเหมือนกันไหม หรือว่ามันจะมีพล็อตหักมุมรอเราอยู่
คำถามดีมากครับ และใช่เลยงบกระแสเงินสดให้ภาพที่แตกต่างและซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เรามาดูกันทีละส่วนนะ ส่วนแรกคือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ ซี เอฟ โอ ซึ่งก็เหมือนหัวใจหรือเครื่องยนต์หลักของธุรกิจเลย ตัวเลขนี้ลดลงจาก เจ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์ เหลือ ห้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งก็สอดคล้องกับกำไรที่ลดลงที่เราคุยกันไป
ก็ดูสมเหตุสมผลนะคะกำไรลดเงินสดจากการทำธุรกิจก็ควรจะลดตาม
ใช่ครับ แต่จุดที่น่าสนใจคือถึงแม้จะลดลงนะ แต่การที่บริษัทยังสามารถปั๊มเงินสดจากการดำเนินงานได้เกือบ หกพัน ล้านดอลลาร์ในเวลาแค่ สาม เดือนเนี่ยยังถือว่ามหาศาลมากนะครับ เครื่องยนต์หลักอาจจะเบาลงนิดหน่อย แต่มันยังเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดชั้นยอดอยู่เลย
โอเค แสดงว่าธุรกิจหลักยังแข็งแกร่งมาก แค่ทำกำไรได้น้อยลง แล้วเรื่องการเอาเงินไปลงทุนล่ะคะ หรือว่ากระแสเงินสดจากการลงทุน ซี เอฟ ไอ เป็นยังไงบ้างคะ
ที่เพิ่มขึ้นมานี้ไม่ได้เอาไปสร้างโรงพยาบาลใหม่หรือซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับ ส่วนใหญ่ถูกจัดอยู่ในหมวดกระแสเงินสดจากการลงทุนอื่น ๆ ซึ่งหมายถึงการนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงิน มันบอกเราว่า UNH กำลังโยกเงินสดก้อนโตไปลงทุนเพื่ออนาคตอย่างจริงจังเลย
แล้วส่วนสุดท้ายล่ะคะ ที่เกี่ยวกับผู้ถือหุ้นกับเจ้าหนี้ กระแสเงินสดจากการจัดหาเงินหรือ ซี เอฟ เอฟ มีอะไรให้ประหลาดใจอีกไหมคะ
มีครับ และอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในงบการเงินชุดนี้เลยก็ว่าได้ นั่นคือ การซื้อหุ้นคืนหายไป ลองนึกภาพตามนะครับ ไตรมาสก่อนหน้าเนี่ย บริษัทใช้เงินถึง สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อหุ้นของตัวเองคืนจากตลาด ซึ่งเป็นกลยุทธ์ยอดนิยมเลยนะ ในการพยุงราคาหุ้น และทำให้กำไรต่อหุ้นดูดีขึ้น แต่พอมาไตรมาสนี้ กิจกรรมนั้นหายไปเลยครับ เป็นศูนย์ครับ
เดี๋ยวสิคะ หยุดซื้อหุ้นคืนไปเฉยๆเลยเหรอคะ จากที่เคยใช้เงินเดือนละเป็นพันล้านเพื่อหนุนราคาหุ้นตัวเองอยู่ดีๆ นี่มันมันเหมือนเป็นธงแดงอันใหญ่เลยนะในความรู้สึกของดิฉัน เหมือนผู้บริหารกำลังส่งสัญญาณบอกตลาดไกลๆ หรือเปล่าคะว่า ตอนนี้ผมยังไม่คิดว่าหุ้นของบริษัทตัวเองน่าซื้อเท่าไหร่ แบบนี้นักลงทุนไม่ตกใจแย่หรอคะ
นั่นเป็นมุมมองหนึ่งที่อืมนักลงทุนจำนวนมากในตลาดคิดแบบนั้นแน่นอนครับ และมันอาจจะส่งผลลบต่อราคาหุ้นในระยะสั้นได้จริง ๆ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะ มันอาจเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดและรอบคอบมาก ๆ ก็ได้ ลองคิดดูสิครับ ผู้บริหารอาจจะกำลังคิดว่า ในสถานการณ์ที่ค่ารักษาพยาบาลผันผวนขนาดนี้ และมีโอกาสลงทุนดีๆ รออยู่ข้างหน้า การเก็บเงินสดไว้เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคต หรือนำไปลงทุนเพื่อการเติบโตจริง ๆ ย่อมดีกว่าการนำเงินมาใช้ทางวิศวกรรมการเงิน เพื่อดันราคาหุ้นในวันนี้ มันคือการเลือกมองเกมยาวแทนที่จะเอาใจตลาดในระยะสั้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนจากการเอาใจนักลงทุน มาเป็นตั้งรับเพื่อความอยู่รอดและเติบโต งั้นบทสรุปจากงบกระแสเงินสดก็คือ สภาพคล่องยังแกร่งมาก แต่เริ่มรัดเข็มขัดและเปลี่ยนกลยุทธ์การใช้เงินครั้งใหญ่
ถูกต้องเลยครับ
โอเคค่ะ เราเห็นภาพกำไรที่ถูกบีบอัด กับกระแสเงินสดที่เปลี่ยนทิศทางไปแล้ว ทีนี้เรามาตรวจดูฐานรากของบริษัทกันบ้างดีกว่า นั่นก็คืองบดุล อยากรู้ว่าโครงสร้างโดยรวมของบริษัทยังแข็งแรงอยู่ไหม หรือว่ามีรอยร้าวอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ถ้าเปรียบเป็นตึกนะครับ ตึกนี้ยังคงใหญ่ขึ้นและแข็งแรงมาก สินทรัพย์รวมหรือ total assets เพิ่มขึ้นจาก สามร้อยแปด พันล้านดอลลาร์ เป็น สามร้อยสิบห้า พันล้านดอลลาร์ แสดงว่าบริษัทไม่ได้เล็กลงเลยครับ ยังคงขยายตัวต่อเนื่อง
แล้วในรายละเอียดล่ะคะ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหม
มีจุดที่ต้องจับตาอยู่ อืมสองสามจุดครับ หนึ่ง คือลูกหนี้การค้าหรือ receivables เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะจาก ยี่สิบแปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ เป็น สามสิบสองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ แปลว่าบริษัทให้บริการไปแล้ว แต่ยังเก็บเงินสดจากลูกค้าไม่ได้ ซึ่งถ้าตัวเลขนี้สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจจะกระทบสภาพคล่องได้ในอนาคต
แล้วอีกจุดล่ะคะ
อีกจุดน่าสนใจกว่า และมันเชื่อมโยงกับปัญหาแรกที่เราคุยกันเลย นั่นคือภาระผูกพันกรมธรรม์หรือ policy liabilities ตัวเลขนี้คือเงินสำรองที่บริษัทประเมินว่าจะต้องเตรียมไว้จ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลในอนาคต ซึ่งมันก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน นี่คือจุดที่เรื่องราวในงบกำไรขาดทุนมันทะลักเข้ามาอยู่ในงบดุลเลยครับ มันเป็นการยืนยันว่าปัญหาค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นในไตรมาสเดียว แต่บริษัทกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับต้นทุนที่สูงขึ้นในระยะยาวด้วย งบดุลกำลังตะโกนย้ำคำเตือนจากงบกำไรขาดทุนนั่นเอง
ชัดเลยค่ะ ว่างบดุลมันมายืนยันปัญหาหลักของไตรมาสนี้ แล้วในฝั่งของส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ Equity ที่เป็นของเจ้าของจริง ๆ ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ส่วนนี้ยังแข็งแกร่งมากครับ กำไรสะสมหรือ retained earnings ยังคงเพิ่มขึ้น แสดงว่าแม้กำไรไตรมาสนี้จะลดลง แต่ก็ยังมากพอที่จะจ่ายเงินปันผล และยังมีเงินเหลือเก็บเข้าบริษัททำให้ฐานทุนของบริษัทยังคงหนาขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเกราะที่คอยปกป้องบริษัทนั่นแหละครับ
สุดยอดเลยค่ะ เรามาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดกันดีกว่า งบกำไรขาดทุน บอกเราว่ากำไรกำลังถูกบีบจากต้นทุนที่พุ่งสูง งบกระแสเงินสดบอกว่าบริษัทกำลังเปลี่ยนเกม หยุดซื้อหุ้นคืนเพื่อเก็บเงินสดไปลงทุน และงบดุลก็ยังแข็งแกร่ง แต่ก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนเรื่องต้นทุนในอนาคต ทั้งหมดนี้ แปลว่าอะไรสำหรับคนที่จะลงทุนคะ
นี่คือส่วนที่สนุกที่สุดครับ เพราะคำตอบมันไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน
เริ่มจากสายซิ่งก่อนเลยค่ะ นักลงทุนระยะสั้น หรือสายเก็งกำไร ควรมองเรื่องนี้ยังไงคะ
สำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับคำแนะนำจากข้อมูลงบการเงินชุดนี้ค่อนข้างชัดเจน คือ ขายหรือหลีกเลี่ยงไปก่อน เหตุผลง่ายๆเลยคือ ปัจจัยบวกที่ตลาดชอบมากอย่างกำไรเติบโตกับการซื้อหุ้นคืน มันหายไปพร้อมกันในไตรมาสเดียว ตลาดหุ้นไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์ในแง่ลบแบบนี้ และมักจะลงโทษราคาหุ้นอย่างรวดเร็วครับ
ชัดเจนมากค่ะ แล้วสำหรับนักลงทุนระยะยาวล่ะคะ คนที่มองที่คุณค่าของธุรกิจ ถือเพื่อรับเงินปันผลไปเรื่อย
สำหรับนักลงทุนระยะยาว คำแนะนำอาจจะตรงกันข้ามเลยคือถือต่อ หรือ hold หรืออาจจะมองเป็นโอกาสด้วยซ้ำ เหตุผลก็คือพื้นฐานของบริษัทยังไม่เปลี่ยนครับ UNH ยังเป็นเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมที่จำเป็นต่อชีวิตผู้คน และที่สำคัญที่สุดคือ เงินปันผลยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราย้อนกลับไปดูงบกระแสเงินสด จะเห็นว่าบริษัทมีเงินสดจากการดำเนินงานหรือ ซี เอฟ โอ เข้ามา ห้าจุดเก้า พันล้าน แต่จ่ายปันผลออกไปแค่ สองจุดศูนย์ พันล้าน นั่นหมายความว่าพวกเขามีเงินสดมากกว่าที่ต้องจ่ายปันผลถึงเกือบ สาม เท่า ความสามารถในการจ่ายปันผลยังแข็งแกร่งมากครับ
ถ้าให้ดิฉันสรุปภาพรวมก็คือ งบไตรมาสนี้ UNH สะดุดขาตัวเองเรื่องค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลทำให้ในระยะสั้นราคาหุ้นอาจจะดูไม่ดี แต่ในระยะยาวพื้นฐานของบริษัทยังแข็งแกร่งหนเดิม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นการที่ราคาหุ้นอาจจะปรับตัวลง ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่เชื่อมั่นในธุรกิจระยะยาวของบริษัทก็ได้สินะคะ
ถูกต้องครับ มันคือภาพของยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่ง แต่กำลังเป็นหวัดในระยะสั้น
โดยสรุปแล้วสิ่งสำคัญที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดในไตรมาสถัดๆไปก็คือ แนวโน้มของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ ว่ามันจะยังคงสูงต่อเนื่องหรือไม่ หรือว่านี่เป็นแค่เหตุการณ์ผิดปกติแค่ไตรมาสเดียว
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อ ในขณะที่ UNH กำลังเจอปัญหานี้อยู่ แล้วบริษัทคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันล่ะกำลังเผชิญกับแรงกดดันแบบเดียวกันหรือไม่ หรือว่านี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับ UNH เพียงรายเดียว การค้นหาคำตอบนี้อาจจะช่วยให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นครับ วันนี้คือพายุที่กำลังพัดถล่มทั้งอุตสาหกรรม หรือเป็นเพียงเมฆฝนก้อนเล็ก ๆ ที่ปกคลุมอยู่เหนือบริษัทแห่งนี้เท่านั้น